ทำไมโลกมันร้อนงี้วะ นี่กูอยู่บนโลกหรือกูอยู่บนดวงอาทิตย์ มึงว่าปะ
ไม่รู้วะ
แม่งโคตรร้อนเลย
รัด ไม่กินวะ
โอ้โหเหลือไม้สุดท้ายให้กูกินแล้วก็เอาไปทิ้งเลยสิ เอาเลยกูไม่กินหรอก
สามีน้ำใจ คอยดูนะจะแดกแม่งให้ทั้งถุงเนี่ย
โอ้สาธุถ้ามึงแดกได้นะโลกคงไม่ร้อนหรอก
รัด
กินแล้ว เฮีย มึงทิ้งงี้เลยเหรอวะ มีมารยาทมั้งดิวะ
ไม่วะกูไปทิ้งแต่ตู้กับข้าวมึงไง แต่กูทิ้งขยะแค่นี้ไม่ฆ่าใครตายหรอกนะ
สันดานมึงเนาะ ไปไล่เฮียกูไม่คุยกับมึงแล้ว ร้อน
รัด ไม่ได้วะ
ร้อนมึงอยู่แล้ว
เป็นนักอนุรักษ์ใหญ่
จะทำอะไรเต่าเลยเต่ากลัวแล้ว พี่อยากได้อะไรออกไปหมดเลย
และเอาชีวิตมึงอะ ได้ปะวะ
พี่เป็นใครอะ
เฮ้ย เฮ้ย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  มึงคิดว่ากูสนใจชีวิตมึงมากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอาเลยต่อเลยเต่ากลัวแล้ว
เต่าเต่า เต่าฟังกูนะ ไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกเขาสนใจชีวิตมึงอะ มึงก็แค่เต่าตัวหนึ่งที่มันตายห่าไป ไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่เหี้ยก็ช่างเถอะ และพอมึงตายอะนะ ทุกคนก็จะกดรูปหัวใจรูปเสียใจเหี้ยอะไรสักอย่างนึงอะให้กับศพมึง จากนั้นเขาก็จะลืมมึงไป จรรยาบรรณศีลธรรมหรือเหี้ยอะไรของมันอะ ก็แค่มีแค่ชั่วข้ามคืน เขาไม่สนใจมึงจริงหรอก และกู กูคือตัวแทนของความอาฆาตแค้นของมนุษย์ เห็นไหม กูไม่ใช่ฆาตกรตัวจริง มนุษย์จะเอาทุกอย่างที่เขาอยากได้ เขาจะกัดกินทรัพยากร กัดกินธรรมชาติเท่าที่เขาต้องการ กูอิจฉามึงว่ะที่ตายในวันนี้ ดีกว่าเห็นโลกตายไปจากเขา ไอ้โลกจึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ถามกูสิ ถามกูกูเป็นใคร
มึงเป็นใคร
กูคือความเห็นแก่ตัว กูคือความริษยา กูคือถุงพลาสติก กูแค่พลาสติก มึง มัจจุราช